อ่าครับสามนี้รวมกันนะครับ ได้เป็นเดี่ยวง่ายๆครับ ก็แล้วแต่ อันนี้คือวิธีการทำคร่าวๆนะครับ การจัดรูปก่อนนะครับ ส่วนเรื่องการปรับสีคงอาจจะ เป็นอีกวิดีโอหนึ่งเพื่อความชัดเจนนะครับ ผมใช้ Liquify แล้วกันง่ายดีเนาะ ทำให้ดูง่ายๆนะครับ อ่า นี่เป็นการ <coughs> ตัดประกอบรูป อันนี้ต่อไป เงานะครับ เงามือนะครับ Copy มือมาอีกอันหนึ่งนะครับ ทำให้มันเล็กลงนิดหนึ่ง เงาก็ต้องพาดลงไปตรงนี้นะครับ พาดลงไปที่ดินนะครับ ก็ใช้ transform edit transform แล้วก็ distort ได้ไหม เนี่ยใช้ distort เนี่ยนะครับ จำไม่ค่อยได้นะ ทำหลายวันแล้วนะ ประมาณนี้นะครับ อ่า ไปลองมั่วนิ่มดูกันก็ได้นะครับ ได้ผลยังไงเอามาให้ชมกันบ้าง นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เงามือก็ต้องอยู่หลังมือนะครับ แบบนี้อ่า ตัวนี้นะครับ ก็หลังจากที่ได้ตัวมือออกมา ทำไงดีนะครับ ทำได้หลายวิธีเนาะ ก็เดี๋ยวทำวิธีนี้ก็ได้กด control click ก็ได้นะครับ control click control click ที่ layer นะครับ ที่ตัวสี่เหลี่ยมเนี่ย มาทำ selection รูปมือใช่ไหมครับ แล้วก็เปิด layer ใหม่นะครับ เทสีดำใส่ลงไปนะครับ เทสีดำใส่ลงไปใน selection สีดำเนาะ สีดำไม่ใช่สีเทา สีดำก็ได้ เทาเข้มก็ได้แล้วแต่นะครับ คราวนี้ก็จะได้เป็น มีมือนะครับ แล้วก็มี สีดำอยู่นะครับแผ่นหนึ่งแบบนี้ แล้วก็ ไปที่ filter blur นะครับ Gaussian blur ครับให้ขอบขอบมันเบลอนิดนึงนะครับ สี่จุดสี่ แล้วกันนะครับ เท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่ กดโอเค opacity ลงมาหน่อยนะครับ ก็จะดูมีเงาที่พื้นอ่ะนะครับ ประมาณ สี่สิบ อ่าอันนี้คือการประกอบภาพนะครับ แบบง่ายๆเนาะ อ่ะประมาณนี้นะครับ อ่ายังดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ใช่ไหม เดี๋ยวเมฆมีสีส้มด้วยนะครับ ใส่เมฆสีส้มไปข้างบนแล้วกันนะครับ ปั๊บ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  เอ่อเมฆนะครับเมฆเมฆ เอ่อเอาอะไรดีวะ ก็ลองโหลด blush มาเล่นดูนะครับสีส้ม มันก็อยู่ที่การเลือกสีด้วยนะ ใช่ไหม แล้วก็เนี่ยครับก็หมองๆนิดนึงปึ๊บ อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะนี่ก็คือการประกอบแบบคร่าวๆครับคือเอาการเอารูปมารวมกันก่อน เรื่องการปรับสีของตัว วัตถุก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอ้าอีกอันหนึ่งนะครับก็คือ รูป มือใช่ไหมที่เป็นหิน นะครับเอานี่ออกมาเลยก็ได้ โยนใส่ลงไปปิดเลยแล้วกันเอ้ยแอบไว้ก่อน ฮึบ ใหญ่ไป เอาง่ายๆนะครับเอาคร่าวๆง่ายๆ จริงก็ใช้ Liquify ก็จะดี เดี๋ยวผมเอาด้านนี้ดีกว่าด้านนี้มันรอยแตกมันเยอะกว่าฮะ ชัดๆ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ลด opacity down ลงมา ลดน้อยลงหน่อยเพื่อให้เห็นด้านหลัง เพื่อเราทำการ match ลายให้มันชัดเจนโอเคประมาณนี้ นะครับ เราก็ทำการไดคัตมือเรียบร้อยแล้วคราวนี้จะทำ selection รอบนี้นะครับ รอบตัว เดี๋ยวเอาเล็กลงอีก อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำ selection รอบมือนะครับ โดยการที่ไป layer มือตัวนี้นะ ก็ กด Ctrl คลิกที่ตัว layer นะครับ ก็จะได้รอบมือมาเลย เพราะเราเคยตัดไปแล้วถูกปะ แล้วมาที่ตัว ตัวนี้อ่าก่อนทำ selection รอบมือเนี่ย เราเอา liquify ปรับ ตัว พื้นผิวก่อนก็ได้นะครับ filter liquify นะครับ จำ layer ไม่ได้แป๊บหนึ่งครับ layer มือ layer เท่าไหร่วะ หนึ่ง copy กับ เดี๋ยวผมเรียง layer ให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ ground ตั้งชื่อว่า ground นะครับ ตัวนี้ตั้งชื่อว่า hand ผมก็ทำการปรับตัว ground นะครับ เพื่อให้มันมีการโค้งเข้ารับกับ แขนนะครับ แขนมันกลมใช่ไหมก็ โอเค ครับ ตัวนี้ผมเลือก เดี๋ยวลองดูนะครับผม สับสนสับสนอยู่เหมือนกัน ใช้ ground in front นะครับ ใช้ hand นี่นะ hand behind นะครับทดสอบอ่ะเนี่ยนะครับได้แล้ว คราวนี้ผมจะทำการ ปรับ brush size มันเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพื่อขยับ เพื่อ texture มันดูเหมือนมีการโค้งอย่างนี้เห็นไหม ใหญ่ไปละเริ่มใหญ่บางทีมันถ้าที่เล็กๆก็ต้องใช้หัวเล็กลงมา ตามงานนะครับนี่ก็ แบบนี้ นะครับ เนี่ยเราจะดูโค้ง ตามนะครับ ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆเนาะโอเค ก็คือเราก็ปรับร้อยเสร็จก็กด Ctrl คลิกที่ layer ตัว thumbnail ของมือเพื่อได้ selection รูปมือนะครับ ก็ไปที่ layer ของพื้นดินแล้วก็ Ctrl Shift I เพื่อเลือก selection ด้านนอก เราจะลบด้านนอกตรงนี้ออกนะครับ เรา delete นะครับก็จะได้รูปมือมาเห็นไหมครับ ใส่ multiply ไป multiply blending นะครับนึบประมาณนี้ ใส่ทิ้งไว้ก่อน ก็จะได้ประมาณนี้ ขอบมันคมนะครับ ก็ไปตัดแต่งกันทีหลัง นะครับ นะ อันนี้ก็คือวิธีการทำคร่าวๆ เอารูปมาเรียงกันเรียบร้อย ที่เหลือก็ต้องไปปรับสี ส่วนเงาใต้ นี้นะครับ เงาใต้ของต้นไม้นี้ก็ไม่ยากก็ทำให้ดูเดี๋ยว ทำให้ดูเลยก็ได้ นะครับ นะครับ Copy มาอีกอันนึงแล้วก็พาดไปนะครับ ต้องอยู่ข้างล่างเนาะ อยู่ข้างหลัง Control คลิกเอ่อ Control คลิกนะครับ Selection กดสร้าง layer ใหม่ ลบ layer เก่าทิ้ง layer นั้นทิ้ง ใส่สีดำลงไป ทำเหมือนเดิมนะครับ นะ opacity เต็ม max ปึ๊บ นะครับ แล้วก็ Control D นะครับ deselect มันนะครับ ได้พื้นดำๆก็หลังจากนั้น blur Gaussian blur นะครับ กดโอเคนะครับ reduce เงาลงมาหน่อยนะครับ ส่วนเงาที่มันเลยมาตรงนี้ก็ เอายังลบลบเอาหรือ mask ก็ได้นะครับ ใช้ mask แล้วผลมากใช้ผมใช้ mask นะครับ เลือกหัว brush ให้ถูกต้องแล้วก็ลงการลบปึ๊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 บอ่าก็ได้เรียบร้อยมีเงาเลยข้างบน อ่ะ จะได้เงาที่พื้นเห็นไหมครับ นี่ก็วิธีการทำ ประกอบภาพนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ที่วิดีโอตัวหน้าก็จะทำวิธีการปรับสีให้ดูขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ